สวัสดีครับผมก็รับอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อะไหล่ช่วงล่างนะครับ ตัวเลขกลมๆก็ 100,000 บาทนะครับผม เฉพาะค่าอะไหล่นะฮะช่วงล่างที่เราแปลง ของเดิมมันหาสเตอร์ยากนะครับ เราก็แปลงสเตอร์จะได้ใส่สเตอร์ ง่ายนะครับ สเตอร์หาง่ายนะครับแบบนี้ แล้วก็ roller 4ลูก กับ ล้อนำ4ตัว แล้วก็ล้อนำอัดใหม่นะครับ อัดลูกปืนอัดเปลี่ยนเพลาใหม่นะฮะ1คู่นะครับ ตัว ตึงโซ่1คู่ นี่นะ แล้วก็เฟืองก็เปลี่ยน ชุดใหญ่ให้มันเท่ากันนะครับตอนมาคือมันเขาทดมานะฮะคือน่าจะหาไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่นี่ก็ได้เท่ากันแล้วฮะตอนนั้นตัวหนึ่งเล็ก นี่ฮะของเดิมจานนี้เล็กอันนี้ใหญ่นะครับ จานนี้เล็กอันนี้ใหญ่ นี่นะเอา เฟืองตัวนี้ใหญ่ แล้วก็ มันเดินไม่เท่ากันนะฮะก็เลยทำให้ร้านเขา เปลี่ยนให้เท่ากันสองข้างนะครับผม นี่นะฮะ ของเดิมรถมัน วิ่ง ได้ข้างเดียวนะครับวิ่งเร็วข้างเดียวนะครับ ก็เปลี่ยนให้มันเท่ากันนะครับจะได้หาง่ายนะครับ นี่นะฮะก็สเตอร์หนึ่งคู่โซ่หนึ่งคู่นะครับ รอประกอบนะครับผมรอว่างไปประกอบนะครับรอเพื่อนมาช่วยด้วย นะฮะกะว่าจะช่วยกันวันเดียวให้มันเสร็จนะครับผม แล้วก็บางส่วนก็ เอามาเก็บสีรอนี่คือ จานสเตอร์เดิมนะครับ จานสเตอร์เดิมไปให้เขาดูว่าแปลงแบบไหนนะครับจะให้เหมือนกันนะครับ ก็ได้มาแล้วก็เก็บสีรอนะครับผม นี่ก็ฝาครอบสเตอร์นะครับตรงสเตอร์นะฮะ ตรงซีลกรุ๊ปนะครับนี่ ก็ฝาด้านหลังนะครับฝา เฟืองหนึ่งนะครับด้านหลังก็เก็บสีนะครับพื้นมันจะเป็นสีส้มแล้วก็ตัดสีดำ แล้วก็น็อตนะ น็อตขันสเตอร์นะครับแล้วก็เก็บรอนะครับในเก็บได้ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไปประกอบจะถ่ายลงให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ